สวัสดีครับ พบกับช่องสายมูพากิน Family นะครับ วันนี้ เรามาที่สุพรรณบุรีครับ ตลาดสามชุกนะครับ ตลาดนี้มีอะไรน่าดูนะครับ เราจะพาไปชมกันนะครับ ของกินของขายเยอะแยะเลยนะครับ โดยเฉพาะของ วินเทจของโบราณนะครับ โอ้โห ของกินนี่ก็คือมะม่วงกวนนะครับ สารพัด
มะม่วงกวนผลไม้อบแห้งอร่อยนะคะ โน้ได้อะไรลูก โน้ได้อะไรลูก
เรามาชมข้างในกันนะครับ ของกินของขาย อันนี้แคบหมูโบราณแม่กมลเลยนะครับ ของกินของขายวันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ของเล่นเด็ก ไอติมโบราณ ใส่ภาชนะโบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันเดินที่ ตลาดชูสามชุก100 ปีนะครับ ดูว่า มีอะไรขายกันบ้างนะครับ หลังจากโควิดนะครับ นักท่องเที่ยวก็ ทยอยกันมาเที่ยวนะครับ ตลาดนี้มีเสน่ห์มากเลยนะครับ จะมีของวินเทจ ของโบราณ ต่างๆ แต่ตลาดโบราณแต่คนไม่โบราณนะครับ คุณตุ๊กกี้คุณสั่งอะไรครับ ดูอะไร
โบราณกาแฟโบราณ
กาแฟโบราณ โอ้โห เดินเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ เราจะไปหาข้าว กินกันนะครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบโบราณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมโบราณนะครับ เคยกินไหมครับเพื่อนๆ
ข้าวย่างก็ชิมได้จ้ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวหลามเข่งนะครับ ข้าวหลามเข่ง ไส้ทะลุเลยนะครับ โดยเฉพาะมาที่นะครับ มีลูกชิ้นยักษ์ครับ ลูกชิ้นยักษ์ มีสาลูกชิ้นยักษ์สาขา2นะครับ ขนมหม้อแกงก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สายหวานก็เรียนเชิญนะครับ ตลาด สามชุก ของกินแล้วว่าของให้ชิมเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวกลับมาชิมครับมาซื้อครับ เดี๋ยวลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นยักษ์นี่เราต้องลองชิมนะครับ
คือเป็นของฝากทางบ้านกันได้เลยมาเลย20 บาท20 บาทกันเลย
ใครที่ชอบชิมลูกชิ้นยักษ์นะครับ
เป็นของฝากทางบ้านได้
อิสลาลูกชิ้นบิ๊กหรือว่าลูกชิ้นยักษ์นะครับ โอ้ของกินเยอะมากเลยนะครับ
มาชิมดูก่อนได้นะจ๊ะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่นะครับ
ถุงละ100เดียวจ้าไม่ถึงโล100เดียวถ้าเป็นโล
อ๋อ
150 บาท
มีแบบใส่พริกไทยด้วยไม่ใส่ก็มีนะ
สูตรพริกไทยดำเบอร์เทนทั้งหมดเลยนะเราอ่ะ
อ๋อครับ ของกินของฝากเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ ปลาแห้งปลาทอดนะครับ
ผลไม้โบราณค่ะลูกปลาลอยแก้วค่ะ
ร้านนี้จะเป็นลูกการลอยแก้วนะครับ
ลูกปลาจากผลไม้โบราณค่ะจะมีของฝากได้นะคะแกงชิ้นเล็ก หมูละ100ค่ะ
ของกินเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้าน ข้าวแกง ร้านข้าวแกง ร้านกาแฟท่าเรือ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูสะเต๊ะแล้วก็ข้าวค่ะ
วันนี้เรามา ทำบุญด้วยมาเที่ยวตลาดสามชุกด้วยนะครับ เอาพี่ไก่จะโตว่างเลยเชิญครับหมูแดงหมูกรอบ หน้าร้านก็ ทำกันสดๆใหญ่ๆเลยนะครับ หมูแดงหมูกรอบครับผม ลูกค้าไม่ต้องพูดถึงครับ วันนี้เยอะมากเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ นั่งร้านที่ร้านนะครับ ร้าน กาแฟท่าเรือส่งนะครับ มันก็จะมี ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ เป็นไงคุณแม่อร่อยไหมครับ นานๆมาเที่ยวตลาดสามชุกนะครับ ของกินเยอะมากนะครับที่นี่ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาครับ เตรียมแต่เงินมาก็พอนะครับ เพื่อนๆ ของกินโคตรเยอะ ไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้นะครับ พี่ไก่ของเรา สั่งเพิ่มนะครับ มันจะได้ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราทานข้าวหมูแดงเสร็จนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆไปเดินชม ที่อื่นต่อนะครับ แต่ร้านนี้ คนเยอะมากนะครับ เต็มร้านเลย เต็มร้านเลยนะครับ ของเราก็หมูแดงหมูกรอบโบราณนะครับ ถ้าเพื่อนๆว่างก็เชิญนะครับ ที่ตลาดสามชุกนะครับ หมูแดงหมูกรอบนะครับ ของหวานก็มีนะครับ ด้านหน้าร้านนี่ของหวานเนาะมีทับทิมกรอบ กล้วยบวชชีนะครับ สุดยอดของหวานบวชเผือกโอ้โหแม่ค้านี่ อัธยาศัยดีมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ส่วนหน้าร้านนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ พ่อค้ากำลังกุลีกุจอนะครับ ของสดๆ แสนอร่อยนะครับ เดี๋ยวจากคลิปตรงนี้เราก็จะไปชมที่ อื่นต่อนะครับ ว่าตลาดใหญ่มากนะครับ ครับ หลังจากที่เราทานข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วเราก็ตบท้ายด้วยของหวานนะครับ
ไว้มาเที่ยวใหม่นะคะ
ได้ครับ ขนมโบราณนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
อันนี้ก็เรียกทับทิมกรอบนะคะ
ทับทิมกรอบ
เขาเรียกข้าวฟ่างนะคะ
อันนี้ข้าวฟ่าง อันนี้คือ
แวะมาทานได้นะคะที่ตลาด
ลอดช่องลอดช่องอ่ะแวะมาทาน
บวชเผือกนะคะ
อ๋อ
อันนี้ลอดกล่องลอดกล่อง
อ๋อลอดช่องลอดช่อง
อันนี้ทับทิมกรอบ เมืองสุพรรณ
อยู่ได้ถึง2 ทุ่มนะครับ
2 ทุ่มนะคะ
ถ้า2 ทุ่ม 1 นาทีก็หมดเวลาแล้ว
แช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ช่วงนี้อากาศร้อน
ตอนนี้เราจะไปเดินกันต่อนะครับ
พ่อคุณนำหน้าไปแล้ว
พ่อนำหน้าไปแล้ว
เอาขิมซะ
ได้เลยข้าวม่วงไหนด้านก็อยากกินม่วงอะไร
สำหรับคนที่ชอบ ขนมโบราณหรือว่าชอบเสี่ยงดวงก็มีนะครับ รู้ตัวเหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามนะครับ สะพานโดยเขาตรงนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำท่าจีนนะครับ ของกินของฝากเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน เจดาขนมเปี๊ยะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็ดย่างนะครับ เป็ดย่างเป็ดพะโล้ ปลาก็นะครับ ปลาที่เราเห็นนี้คือปลาม้าโอ้โหเห็น ปลาม้าจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นปลาที่อร่อยของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับ ตรงนี้จะมีหลายซอยเลยนะครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น ขนมหวานไข่เค็มไข่เยี่ยวม้ามีหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กะละแมนะครับ ทำสดๆอร่อยอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ
ไม่อยู่ตรงไหนอะตรงนู้นไหมอะ ไม่นั่นในโรงงานชาตรงนี้เดี๋ยว
ซึ่งเราไม่ได้ซื้อเยอะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเดินอีกซอยนึงนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินมาอีกซอยหนึ่งนะครับ ซอยนี้ก็จะเป็น ของฝากตลาดสามชุกครับ มีกรอบเจ๊จิ๋ม
ของฝากสามชุกเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยจ้ะพี่มาชิมดูก่อนได้ค่ะ
เจ้านี้เจ้าแรกเจ้าเดียวครับ
พี่มาชิมก่อน อ่ะเดี๋ยวบอกเขาไม่รู้เรื่องนะ
อ๋อเดี๋ยวคุยกับ เพื่อนๆไม่รู้เรื่องอ๋อลองชิมดูครับแม่ค้าใจดีมาก
เนื้อสับปะรดจ้ะ
อร่อยมากเลยครับ
ของฝากสามชุกด้านนี้เลยจ้า
เจ้าแรก
มีเจ้าเดียวในตลาดใส่เนื้อสับปะรดแท้พี่คะมาชิมก่อน
เอาเงิน อร่อยอร่อยพี่ออน
ไม่เป็นไรเลยจ้ะพี่คะใครยังไม่ชิมอยากให้มาลองชิมก่อนนะคะ ยังไม่ต้องซื้อ ชิมไหมคะ
เดี๋ยว
ชิมก่อนจ้า
อร่อยอร่อย แม่ค้าใจดีมากนะครับ ให้ชิม ให้ชิมโดยแบบว่าถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องซื้อแต่สำคัญอร่อยมากครับ ตอนนี้เราก็ได้ของ เต็มไม้เต็มมือนะครับ ทั้งของกินของฝากครับ มีทั้งของกินของใช้ของฝากแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ ว่างๆมาเที่ยวสุพรรณนะครับ เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวนะครับของสุพรรณบุรีคือตลาดสามชุกนะครับ ของกินของฝาก ของใช้เยอะแยะเลยนะครับ
ได้ไหมครับสอบถามได้นะ
นี่ไงถาด มีถาดโบราณด้วยนะครับ ถาดที่ใช้โบราณ ครับเพื่อนๆนะครับ ว่างๆก็มาที่สุพรรณนะครับ ตลาดสามชุกนะครับ เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ แนะนำนะครับ ขอแนะนำนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ดูช่องสายมูพากิน Family นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ
เลือกเลยจ้า
สวัสดีครับผม